<laughs> มาแคมปิ้งหน้าร้อน <laughs> ดูสิ หน้าร้อนจริงไหม This is summer ปะปะ
Summer.
Summer. <laughs> Don't think about winter, right?
Mm.
ดู ดูท่าคนที่อยู่หน้าร้อน หน้าร้อนมากเลยค่ะ หน้าร้อนสุดๆไปเลย แต่เราก็รู้แล้วแหละว่า เอ่อ หน้าร้อนที่เนี่ยมันจะหนาวตอนกลางคืนน่ะ เราก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงชุดกันหนาวมาเหมือนหน้าหนาวนั่นแหละ แต่ถ้าหน้าหนาวมา มาแคมปิ้งต้องเอาแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร มี มีไฟด้วย มีที่เสียบไฟด้วยอะ่ะ แล้วก็เปิดฮีเตอร์นอนกลางคืนแบบนั้นน่ะ มาแคมปิ้งได้ เราแคมปิ้งสามคืนนะคะ นอกนั้นเรานอนโรงแรม โอ้ยดูพระอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ พระจันทร์ โอ้ยพระอาทิตย์พะนะ ดิฉันนี่ก็ได้ อยู่สองคนข้างนอก มืดมืดดำดำนี่แหละ แต่ว่าคนอื่นเขาก็แคมป์อยู่ แคมป์ใครแคมป์มันนะ ดีมากเลยอะ ไม่ได้ผิงไฟนานแล้ว ผิงไฟชมธรรมชาติ You feel what you feel? Feel warm now?
Yeah.
ผิงไฟแล้วแกบอกว่าไม่หนาวละ <laughs>
<laughs>
นี่แหละชีวิตจะเอาอะไรมาก ดีจะตาย มีข้าวให้กิน มีที่ให้นอน ได้อยู่กับธรรมชาติ ไม่ได้ชมเดือน ชมตะวัน ชมดาวมาตั้งนานแล้ว เราก็มีโอกาสมารีแลกซ์นะคะ ไม่ต้องคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องนู่นเรื่องนี่เที่ยวอย่างเดียว โอ้โห ดีสุดๆไปเลยปีนี้ พอสัญญานั่งดื่มไวน์แล้วก็จะหลับไปด้วยดูสิ โอ้ย <laughs>
Wow.
เครื่องดื่มของเรา แต่ว่าดิฉันไม่กินนะคะ ดิฉันแพ้ไวน์กินแล้วมึน จะดื่มก็ตอนที่กินสเต็กอย่างเงี้ย ดื่มแก้วหนึ่งก็มึนละ แต่ว่าเพื่อความอร่อยของสเต็กค่ะ ถ้าไม่กินไวน์มันไม่อร่อยไง มันอร่อยเพิ่มขึ้นจริงนะกินไวน์ดื่มไวน์เข้าไป อื้อหือเนื้อมันอร่อยอร่อย One road
Yeah, but one here. No, but don't in my face.
ฮะ ดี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 มีความสุขมากเลยพ่อสัญญาบอก เรากลับไปนอนเมลเบิร์นไหมไปนอนโรงแรม โรงแรมเดิม โอ้ยไม่ไปละค่ะดิฉันชอบธรรมชาติ เป็นอย่างค่อยมักธรรมชาติวะติ เหมือนตอนไปนอนนานะ คิดถึงตอนเด็กๆ สมัยพ่อกับแม่พาไปนอนนา ไปนอนตีข้าว มันมีความสุขจริงนะ ตอนไปนอนนานะ ทำกระต๊อบขึ้นมา อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็นอน แบบนี้แหละ ก็เลยชอบ ก็เลยชอบสุดๆ แต่พ่อสัญญานะ นางเกิดมานางก็อยู่แต่ในเมืองไง นางไม่เคยได้ออกมาสัมผัสธรรมชาติ นางก็จะติดเตียง อยากนอนเตียง ไม่อยากนอนเต็นท์ หนาวนิดนึงก็ร้อง ร้อนนิดนึงก็ร้อง ภูมิคุ้มกันของเขาไม่ค่อยดี เรื่องความลำบากไม่มีเลย นี่แหละก็เลยอยากจะพาสัญญามาสัมผัสธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ เดินเขาเดินป่า อยู่ กับน้ำ
Hello, baby.
อยู่กับหญ้า อยู่กับดินกับทราย Get chain now.
Yeah, yeah, ready.
นางหนาวแล้วนางไปเปลี่ยนชุดหน้าหนาวอีกแล้ว ขนาดอยู่กับกองไฟนะ คืนนี้นางจะรอดหรือเปล่าไม่รู้
Ay.
ให้สัญญาได้สัมผัสธรรมชาติ สัมผัส อะไรอะความลำบากมั่งไม่ใช่สบายไปซะทุกอย่าง
But you don't feel better heating? Mm.
ใจจริงก็อยากให้นางได้ไปอยู่กับยายสักปีนู่นแหละ แต่ไปอยู่กับยายยายก็ spoil นั่นแหละตอนนี้ ไปอยู่กับใครใครก็ spoil ไปอยู่กับปู่กับย่าก็คงจะ spoil เหลือแม่คนเดียวที่ไม่ spoil นาง ไอ้รอบกองไฟกันค่ะ อุ้ยควันมา ดีจะตายมาสัมผัสธรรมชาติไม่ใช่แบบ เราจะลำบากตลอดไปสักหน่อย มันไม่ได้ลำบากหรอกถ้าเราชอบนะ ถ้าเราชอบอะไรที่เราชอบเขาเรียกความสุขค่ะ
No,
ถึงจะดันด้นปีนป่ายขึ้นไปก็
look at Sonya. No, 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 no.
มีความสุขดูนางจะเสิร์ฟให้พ่อนาง
No, Nena, no. No.
พ่อนางบอกว่าไม่เอาแล้ว
No, close.
เรื่องเล่ารอบกองไฟ ขี้โม หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวห้าทุ่มก็จะพากันนอนแล้ว พรุ่งนี้ตื่นเช้า ตื่น เช้าไป
You don't feel cold anymore?
ไปเที่ยวต่อ คือมาเที่ยวนี่ขยันมากเลยตื่นแต่เช้ากลับดึก
Cold or not?
นอนดึก ตื่นเช้า ตื่นเช้า ออกเช้ากลับดึก
Right.
ถ้าถ้าถ้าขยันทำงานขนาด ขนาดที่มา มาเที่ยวขนาดเนี้ย คงจะรวยอะ่ะ แคมป์นี้ดีมากเลย Fireplace ก็ให้ฟรี เขาเรียกอะไรอะ่ะ ฟืนก็ให้ฟรี ฟรีทุกอย่าง ถูกด้วย น้ำอุ่นก็ฟรี ดีดีเดี๋ยวกลับมาอีก ค่ะ
You lock the car already, baby?